ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ThaiDBA กันอีกแล้ว อยู่กับผม PostgreSQL เจ้าเดิมนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับตัว Case หรือว่าตัว condition ของ SQL กันนะครับ ซึ่งเจ้า Case นั่นเนี่ย มันจะมีหลักการทำงานคล้ายๆ if กับ else ของ programming นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Java Python ก็คือตัว condition นะครับ เราจะมาลองใช้ตัว Case กับ PostgreSQL กันนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกผมขอใช้ table นี้นะครับ customer เราก็ select ออกมานะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่า จะมีชื่อของ user แล้วก็มีชื่อ admin นะครับนะคราวนี้เรามาลองใช้ case when กันนะครับ เราอยากรู้ว่าถ้า ID เนี่ย00004เงี้ย มันคือ user อยู่แล้ว แปลว่าของ admin ก็จะเป็น 9999 ไว้นะครับ เราจะแยกมันออกมายังไง ให้มันเป็น user แสดงตรงนี้เป็น user ว่าเป็น admin นะฮะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้ผมได้เขียนไว้คร่าวๆแล้ว ผมจะ select พวกนี้ออกมานะครับ เป็นข้อมูลเบื้องต้น เราก็ใช้ Case นะครับ Case ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมแต่งนะ Case when อย่างนี้นะครับ like ก็คือเอาตัวที่คล้ายๆกันจะเปรียบได้ว่าตัวที่คล้ายๆกันแหละครับ 00 แล้วก็เปอร์เซ็นต์หมายความว่าเอาตัวที่ 00 แล้วก็ตามหลังด้วยอะไรก็ได้ ไม่ว่าข้างหลังจะเป็นอะไรก็ตาม แต่ว่าข้างหน้าต้องเป็น 00 เท่านั้น 00 และข้างหลังก็คือเอาข้างหน้า 00 แล้วก็ข้างหลังอะไรก็ได้ ประมาณนี้ครับ นี่คือคำสั่ง like อันนี้ก็จะเป็นเชิงลึกใน wildcard อีกทีนะครับ การหา string การ matching string ประมาณนี้นะ อันนี้คือ like ใช้กับ wildcard นะครับ อ่ะ เรามาต่อเลย then จากนั้นเมื่อ CID เนี่ยมันเป็น 00 แล้วก็ตามด้วยอะไรก็ได้ ถ้าเกิดตรงตาม condition ใช่ไหมครับ จะให้มันแสดงคำว่า user ออกมา แล้วก็จบ condition แล้วก็ทำให้มันเป็น Type อะไรทำให้ชื่อหัวคอลัมน์แสดงว่า type นะครับ เรามาลองก็อย่างนี้ครับก็จะขึ้น type ตรงนี้แล้วก็ตามด้วย user ลงมานะครับ แต่ว่า ถ้าทุกคนสังเกตดูว่า admin ตรงนี้นะครับ ยังเป็น null อยู่นะครับ ซึ่งว่ามันไม่มี condition ที่ตรงกัน มันก็เลยขึ้น null นะครับ เราก็ทำการใส่ else else เข้าไป แล้วก็ตามด้วยเป็น admin นะครับ แล้วก็ execute รอแป๊บนึงฮะแท็บเขียววังอ่ะ ก็จะเป็น admin แล้วนะครับ else is else อย่างนี้นะครับลองอีก if หนึ่งก็ได้นะครับ สามารถใช้ case when ได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ when อย่างนี้นะครับ c id like อย่างนี้ก็ได้ เมื่อกี้ 00% นะครับเราเพิ่ม0ไว้ตัวแล้วก็เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็น 00 แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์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 ตรงนี้นะครับผมหาตัวเปอร์เซ็นต์ไม่เจอ แล้วก็ then 2ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ else อย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ execute ดู ทุกคนก็จะเห็นตรงนี้เป็น user ตรงนี้ก็เป็น user 2 นะครับ แล้วก็มี admin นะครับ เนี่ยคือหลักการใช้ case when ของ Postgres หรือว่า SQL นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เคสก็จะมีแค่นี้เลยนะครับ ทุกคนก็เอาไปใช้ตามที่ทุกคนได้รับโจทย์มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคสแบบไหน ก็เราก็สามารถใช้เคสเพื่อหาเบื้องต้น แสดงเบื้องต้นได้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้คุณผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ